สวัสดีครับ เจอกับผมนายยอดลาวครับ วันนี้นายยอดป้าไปตกปลากันลาว ไปหาปลามาทำซาซิมิสักนิด นะครับไม่ได้ออกหลายวันแล้ววันนี้เคลื่อนเงียบ ออกไปหาปลาแกงกันสักนิดนะครับผม เดี๋ยวมาเล่กันว่าได้เลยมั้ง นี่ครับบรรยากาศบรรยากาศบนเรือประมาณนี้เลย
ให้มาคันนี้ ได้ ได้ พัน สองโล รุ่นพี่ที่ให้มา เดี๋ยวจะเอาไปทิ้งแล้วเนี่ย ทิ้งกับขึ้นนี่แหละหนักหน่อยไหม
โอเค
มาพี่ก็ เราเลือดสาดกันอีก โลกกันบ้านลาว
อันนี้คือซากเรือไหม
ใช่ครับ ซากเรือ
ลงเลย โอ้โห อันนี้เต็มถังครับ ถังถังสี่ครับ
ดี ใช่ไหม โอ้ยปลากินปลากิน
น่าจะเป็นไอ้นั้นแหละ
เอาเอาเบรกเบรกมาใส่มาใส่นี่ก่อนมาใส่นี่ก่อน
นะตัวเล็ก
มามาใส่ในนี้ก่อนดิ
ตัวเล็ก
โอ้ย เอามาโชว์หน่อย
อาจจะนึกว่าใหญ่เลย
นี่คือผลงานพี่เอกนะครับ
โอ้
ใหญ่โตใหญ่โต
ใหญ่มากครับ
ตัวนี้ปล่อยไปก่อนครับ
ปล่อยไปเถอะปล่อยไปโตก่อน
นั่นนั่น trophy ของทริปนี้เลยนะนั่นน่ะ
เอาพี่เอกเอกมาดูหน่อย อะไรเนี่ยโอ้ข้างหลังเรือก็ทำอะไรกันนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกพี่เอกระวังเท้าครับพี่เอกระวังเท้า
ใหญ่จนเรือตรงข้ามยังเห็นเนี่ยคิดดูของพี่เอกอะ
เอาเลยเอาเอาพี่พี่ค้ำมาเลยพี่ค้ำมาเลยพี่ค้ำนั่นเลยไอ้นั่นเลย โอ้นี่หลังเรือครับ ยี่สิบนาทีครับหลังเรืออันนี้เอ่อยี่สิบนาทีหัวเรือครับ โอ้โหยี่สิบนาทีหัวเรือ
ยี่สิบโล
ยี่สิบโลได้โอ้
โอ้
ทิ้งน้ำแข็งทิ้งน้ำแข็งอะไร
ยี่สิบนาทีตอนเช้าครับ ทิ้งน้ำแข็งก่อนดีกว่านะ
เรื่องอะไรรู้ก่อนแล้ว อืมมีเขาบักผ่าน
คลอกเดียวกันหมดเลยนะจิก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  ตอนนี้ผมกำลังทำน้ำแดงอยู่ครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยขากล้อง ขากล้อง ไม่ต้องถามว่าทำไมผมถึงไม่ได้ค่อยได้ปลานะผมจะอัดแต่วิดีโอไง
โอ้
เฮ้ยระวัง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 พี่ทับระวังระวัง ตัวนี้ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ ขากล้องเลยข้างหลังขึ้นยัง
ขึ้นแล้วครับ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โชว์หน่อยโชว์หน่อย มันย้อนมันย้อนโอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
ลอยใส่สวยใส่สวยนะ
กดกันไว้อย่าให้หัวเชิดนะ อย่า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 ให้หัวปลาเชิด เกี่ยวพุงมันพี่ เห็นตัวแล้วใช้ได้ พี่ขอดูเด็กหน่อย หนาอีก หนาอีกนิดนึง เดี๋ยวไม่ไปอย่าเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเอาเอาเล่นบายบาย ชิวๆอุตส่าห์ขับรถมาไกล โอ้ยตัวนี้ได้พี่เอกนะตัวนี้มีสิบห้าโล
ต้องดึงใกล้ๆเลยนะ
เออนายยอดทำน้ำแดงอยู่ครับ
ฮัลโหลครับ
เดี๋ยวมาดูน้ำแดงน้ำน้ำแดงว่านายยอดทำน้ำแดงยังไงนะครับอ่ะถือถือกล้องให้นายยอดหน่อย
ห้าโลนี่ต้อง ดึงใกล้ๆเลย
ถือไกลๆยื่นมือแบบ
เออ
สุดแขน แล้วก็เขาเรียกอะไรนะต้องเอาแบบประมาณว่าเออมือเท่าใบตาลนะนะ
ข้างล่างได้เออข้างหลังเสร็จแล้วนะ
ไม่ใช่มือแต่นิ้ว
ปลาหายไปตัวหนึ่งพี่เมื่อกี้ไปไหน
นิ้วเข้าไปตาย
ปลาอะไร
ไปสิ
อยู่อยู่นี่
พี่ระวังพี่ระวังพี่ระวัง
ไอ้ยง
ฮะ
ใส่สลิงป่ะ
ไม่ใส่พี่
เออว่าแล้วนี่ถอดสลิงดีกว่า
ลองดูลองดู
เออ
ยงยงไม่ใส่เหยื่อเยอะพี่
กัดนะ
เออมันกลัวสลิงนี่หว่า
แต่ว่าปลาฝูง
เราถอดสลิงเนี่ยเราต้องโนสลิงนะไหม
เด็ดไปยัง
หมดแล้วเลือดออกแล้ว อีกตัวนึงอยู่ไหนอีกตัวอยู่ไหน
ตัวก่อน
เป็นหลัง
ยกโอ้เจ็บหลังยังไม่ตายเลย
ข้างหลังอยู่ในห้องขังเดียวเลย
เอามาเอามาเอามาเทงเอามาเทง นี่ครับทำน้ำแดงกันทำน้ำแดง
เอาตัวหลังไหม
ไหลไหลเอาเรื่องเรื่อง
เช็ดเช็ดคอ
เป็นคอทุกตัวครับ เช็ดคอเช็ดคอ ไหนตัวข้างหลังมา
ตัวใหญ่ไหมเมื่อกี้ข้างหน้า
เดี๋ยวตอนเอาไว้ไว้ลอยสายไหมพี่ตอน
นะ
ไว้ลอยสาย
เอาไว้ลอยสายอ่ะ
ใช่ มันเล็กจัดไง
เฮ้ย
มันเล็กเอาไว้ลอยสายเหอะ เอาไว้ลอยสายหาปลาสักไงนี่ครับมาอีกตัวนึงครับฝีมือน้องหยงครับนี่ ยอดก็จะทำการ อีกคืออีกคือ
ดีดีดีครับ
สามตัวซ้อน
อยู่เหลี่ยมในพี่
สี่ตัวไหมอ่ะสี่ตัวรอบนี้
สุดครับ มาดูกล้องหน่อยลองมาดูหน่อย
อยู่เหลี่ยมในนี่
น้ำแดงอะไรนายนายทำน้ำแดงแบบไหนไว้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวล้างมือก่อนทิ้งไปก่อนเลย
นี่เรา เราเป็นมือตะขออย่างเดียวเราไม่จิก
ครับนี่ครับน้ำแดงครับ เห็นไหมครับทุกคนน้ำแดงใครจะกินบ้างครับเอาน้ำแข็งมา อ่ะถือถือกล้องให้หน่อยอีกสักทีอีกสักทีนึงเฮ้ย
เขียนชื่อ
เชี่ยเชี่ยเชี่ย
บ้านบ้าน
ดูครับเราไหลสองทีใช่ไหม ไหลสองทีกี่หาง เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เราทำที่กี่หาง
ไหลไหลเรือสองที ได้แค่นี้ครับ
หกหาง
หกหาง ไหลแบบนิ่มๆครับเป็นภาพนิ่งให้นายยศหน่อย
ครับตั้งลำไม้ครับ
ไม่เอาอะไรเอาเอาคอนเทนต์อย่างนี้ ภาพนิ่งมา ในวิธีการเก็บเก็บปลานะครับเราแทงคอเรียบร้อยครับ เราจะไม่ให้ปลาสัมผัสน้ำแข็งเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้รสชาติของเนื้อเสียนะครับ เทน้ำแข็งด้วย
แต่เทน้ำแข็งก็ไม่บอก
เดี๋ยวเราวิธีการเก็บปลานะครับ เราจะเก็บอย่างนี้แล้วก็ใส่ลงไปในรังน้ำแข็งนะครับ เพื่อไม่ให้ปลาสัมผัสน้ำแข็งโดยตรงครับรสชาติเนื้อเนื้อปลาก็จะไม่เสียครับ โอเคครับ
สวัสดีนะครับ ถึงฝั่งกันแล้วครับ เราก็ มาดูกันครับวันนี้ นายจะทำอะไรให้ดูแล่ปลาโชว์กันอีก นี่คือตอนสำคัญ ของการลงไปตกปลานะครับ ตัวหนึ่งอินทรีนะครับอีกตัวหนึ่งปลา ปลาอะไรวะ เรียกไม่เหมือนกันนะครับผมเรียกสีสีกุลนะครับตัวนี้ ไม่รู้ถูกต้องตามหลัก วิชาการหรือเปล่า แต่เนื้ออร่อยนะครับเดี๋ยวจะทำซาซิมิกับทำปลาทอดครับ มาดู การแร่กันเถอะ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะปรับมุมองศาหน่อย มีดที่ใช้ก็มีดเดบะกับ ยางากิบะนะครับ ครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ครับตัวนี้เราจะเก็บไว้ก่อน ไว้ทำปลาดิบนะครับ
มานะครับซีนคอมัน ตัดส่วนหัวมันออกครับ ตัดส่วนหัวมันออก ห้ามเอาไปทิ้งนะไว้แกงส้มได้ครับ แกงส้มมากิน ครับเราควักไส้มันออกก่อนนะครับ ตัดคอแล้วก็ ก็แค่ควักควักไส้มันออกครับ แค่นั้นเอง ส่วนนี้นะครับ เราจะไปทอดน้ำปลา นะครับ แล้วก็ ส่วนนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปทำซาซิมินะครับ มาแล่ปลากันนะครับ จะมาทำซาซิมิกันดีกว่า ซาซิมิปลาอินทรี ครับ ปลาสีขน ก็จะเป็นซาชิมิ